ข้อมูลเท็จในการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าว เพื่อรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ คณะกรรมการระดับหมู่บ้านในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ได้นำเอาเทคโนโลยี จี พี เอส เข้าตรวจสอบพิกัดที่ตั้งแปลงนา หลังมีชาวนาหลายราย แจ้งข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง ติดตามจากรายงานค่ะ
แอปพลิเคชัน Field Area Meter บนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน กลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่คณะกรรมการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวระดับหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลกระสัง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นำมาใช้ในการตรวจสอบแปลงนา ของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทจากรัฐบาล โดยใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ตรวจสอบหลักเขตแดน ตามวิธีการของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เพื่อหาพิกัดที่ตั้งและเนื้อที่แปลงนาว่าถูกต้องตามที่ขึ้นทะเบียนหรือไม่ นับเป็นขั้นตอนสำคัญในการป้องกันการแจ้งข้อมูลเท็จ และป้องกันการสวมสิทธิ์ ภายหลังพบว่าเกษตรกรนับร้อยรายถอนชื่อไม่รับเงินจากโครงการนี้ เนื่องจากเกรงกลัวความผิด ส่วนชาวนาที่มั่นใจว่าให้ข้อมูลตามความเป็นจริง ต่างเห็นด้วยกับการตรวจสอบ เพื่อให้เงินถึงมือชาวนาอย่างแท้จริง
ดีใจอยู่ครับที่เจ้าหน้าที่เพิ่นออกมาตรวจมานี่เอ่อกับผมกับเฮ็ดในความบริสุทธิ์ใจของผมครับ
สำหรับการใช้ จี พี เอส ตรวจวัดค่าพิกัดและเนื้อที่แปลงนาในพื้นที่ตำบลกระสังขณะนี้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมด และยังไม่พบปัญหาการแจ้งข้อมูลเท็จ ขณะที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จะนำค่าพิกัด เอ็กซ์ วาย ไปใช้ร่วมกับการบันทึกข้อมูลเอกสาร แต่ภายหลังใช้ จี พี เอส ตรวจวัดทำให้ได้ค่าพิกัดที่ชัดเจนมากขึ้น เชื่อว่าจะเป็นการป้องปรามไม่ให้เกษตรกรแจ้งข้อมูลเท็จได้ ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที
นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับ